นี่ ตึกแล้วตึกแล้ว
ติงแล้วติงแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วตึกโอ
นี่โอ้ยโอ้
้
ยออกไปอีก
จะเป็นหูมอง ตำเนาะ
ตัวใหญ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับพามารุ่นป่าอยู่คีรีมา Sukhothai ครับพี่น้องเขามายอดกระเดืองครับ จะยกเองบ่ไหวพี่น้องปวดหลังครับผม ปวดหลังครับต้องมายกยอดกระเดืองนะครับช่วงนี้ เงียบ กินเลยรถบาทแหละ
<laughs> บานแรกเงียบกิ๊บเลย ดึงแล้ว
มาแล้วมาแล้ว ตึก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 เลยพี่น้อง เล็กโต
จากตัว 3 4
สี่โตครับผม โอ้ยหาปลาไปเข็ดปลาแห้งก่อนพี่น้อง ขอบคุณทุกออเดอร์ครับที่สร้างเข้ามาครับ ทยอยทยอยเข็ดไหพี่น้อง สมมติคล้องนี่พี่น้องเป็นปลาแห้งครับมันยังกินเสียบครับคล้องนี่ ปลาแต่ละคล้องมันก็กินบ่คือกันนะครับ แต่ว่าคล้องนี่กินเสียบอยู่นี่ มาสี่ตัวแรกพี่น้อง
มานมานมา
ตึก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 
อุ้ยโดดแล้วเกือบ
ตึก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  ตัวเดียว
3 4
หาตัวพี่น้อง ปลาขาวซีครับ ปลากุ้มหนึ่งตัว ใครอยากได้ย่อกระทักเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อยอดำยอขาวกระโปรงยกย่อครับกล้องแก้งอลูมิเนียมกระทักเข้ามาได้พี่น้อง หรือพี่น้องทั้งสปป.ลาวครับ ถามเข้ามาได้พี่น้องมีบริการจัดส่งกันครับฟังลาวครับ มาถามมาว่าเป็นต้องเทศจังใดนะที่ส่งไปฟังลาวครับ ทั้งพี่น้องทั้งฟังลาวเขาเอิ้นส่งเครื่องบ่พี่น้อง นะครับเดี๋ยวเรากระทักอะไรมีบริการจัดส่งคือกันครับ น้ำก็แห้งซะแล้วปากบ่มาเลยมันแตกยังบ่มาเลยมันนี้
มาแล้วปลาอะไร
ตะเพียนครับปลา เงียบๆครับมื้อนี้ บ่คือมื้อวานครับ มื้อวานพอติดครับแต่มื้อนี้เงียบ
เงียบมากเลย
เงียบมาก
เงียบมากเลยเนี่ย
ปลาไปทางไหนปลาสอยฮะ
โดดแล้วหนึ่ง
บ่อยู่ดอกเบิ่งทรงละ ตึกอยู่พี่น้องตึกอยู่
ไหนอะอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนั่น
มีอยู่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 
สามตัว
ไอ้ตัวโดดไปแล้วตัวโดดทะลุคัก
<laughs> โอ้ยเห็นอยู่น้อยหนึ่ง
โดดก้อนหมูเขา มาเลยพี่น้อง มาแล้ว ทางโดน
<laughs> โอ้ยมีแต่ตัวสวยๆมา
ตัวสีพ่อครับผม เงียบขี้ลีพี่น้องปลามันนี่ ยกจนเมื่อย เดี๋ยวปลาพ่อ10 ตัวครับผม ปุ่มเดียวหลายๆก็สิยกมา เช้าครับเนี่ย เก็บก็มีน้องพ่อได้ไปเช็ดปลาแห้งครับ
ไปเดี๋ยวมันจะมาอีก ปุ่มแรกมาแล้วเดี๋ยวปุ่มต่อไปก็จะตามมา โอ้ยน้ำไหลปัดเลยว่ะ มาอีกแล้ว
น้ำมันแห้งขึ้นเหรอพี่น้องตัวนี้
น้ำมันไหลปัดเลยอะ
แห้งขึ้นก็มือเศร้านะครับผม มาอีกบ่
ดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้วบ่
นั่นดี
ดึงแล้วบ่ดึงแล้วบ่ นาทีท่องพี่น้องนี่ตัวนี้ต้องฟ้าวัน หายไปเลยจะง่ายย่ำใด
นั่นแล้ว
โดดบ่รอบนี่ จริงบ่ อย่างที่ตึกตึงงามใหม่บ่
นั่นปลา
ปลาโอ
โอ้โห
้
ประเมนงาใหม่
จะหัวแข็งกันด้วยพี่น้องเลย ตัวงามครับ เอาแดดกระสูงสิ มันติดแบบนี้พี่น้อง เห็นติดแบบนี้ก็เพราะมีความหวังครับผม ตั้งแต่เมื่อเช้าตั้งแต่9 โมงฮอด11 โมงเดี๋ยวปลาพอ10 โตพี่น้อง นี่ครับเพิ่งมาขึ้นช่วงนี้พี่น้อง มันบ่ฮู้ว่ามันสิขึ้นช่วงใดนะปลา เอาแนวนอนบ่ได้ครับ จะเฮาอีถามมันได้บ่นั่นล่ะ หายบ่รอบนี้ หายบ่
มาอยู่ <laughs> บ่หายบ่หาย มีสองตัว
บ่หลายครับรอบนี้2 ตัว
ยังดี ดึงแล้ว
มาแล้วมาแล้วตึกตึกจักตัว คือบ่โดดคือบ่โดด
โอ้ยสองตัว คิดว่าจะมาเป็นฝูงอีก
มันมาตึกตึกเลยฮึม
<laughs> ทำไมมันคือไม่โดดสักที่ใช่ไหม
ติงบ่
ชื่อเงียบแท้
บ่โดด มิด มิดแล้วพี่น้องรอบนี้
<laughs> ไปมันก็มาใหม่มา
อยู่ในเม็ดปลา ยกขึ้นยังเห็น หายไปเด้อปลา
นั่นโดดแล้วมาแล้ว
มาก่อนมาก่อนมาก่อน มาบ่หลายก็บ่เป็นหยังดอกคอยมา
สี่ตัวห้าตัว
7 ตัว มาบ่ฝูงใหญ่สิมาพ่อสิพ่อบ่พี่น้องฝูงใหญ่ <laughs> อุ้ย ยุบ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 ปลายุบปลาอีแป๊บ
โอ้ยแบบใหญ่
โอ้ คุณละ
ตัวเบลอเลยอะ
โอ้ตามมันหูเลยนะยุบเลยพี่น้อง ยุบแล้วบ่โดดบานเนี่ย
มีมาหอดยอไหม
อยู่กลางคลองพี่น้อง เขามาย่อบ่ บ่ตีงบ่ยังเลย
ดึงแล้ว
ดึงแล้ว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 
เอาเฮียไปตัวหนึ่ง
นี่เป็นตัวมันตัวน้อย
ตัวนั้นติดทางนอกว้าวล่วงเลย
อีแปบน้อยครับนะ บ่ติงเฮ้ยติงพี่น้อง ยังอีแปบอีกบ่รอบนี้อีแปบอีกบ่ ว่าตัวละพี่น้องเอ้ย โอ้ สองตัวพี่น้องรุ่นนี้ ปลาแห้งครับอีแปบ
ตัวนี้ยังเล็กกว่าเมื่อกี้นะ โอ้
อ๋อมันตัวหนึ่งลืมเอา
เกาะหัว <laughs> ดูดามใจนั่นพอเลย
ฮะ เอาหอดย่อปะ เอาปะเขาลิงบ่ปลา
คือเงียบแท้
ตึกเลยครับพี่น้องตึกแล้วจักตัว
โอ้โห 3 4 5ปลาตะเพียนทองมากับเขาด้วย
โอ้
โอ้โห
ตัวใหญ่ตัวคุณ มีบอลในย่อ มิด
เงียบแท้เอ้ย
<laughs> โอ้ยบตีงพี่น้องเอ้ย
<laughs> ยอมไม่ยุบไม่ยับเลย เอาไปครึ่งหนึ่งแล้วเอา
ไปแปบติดดีครับ สองมือเลยพี่น้องไปแบบ ติดจี แต่ว่านี่พอปลาแดงเลยครับเนี่ยสองมือเนี่ย
ปลาแดงกับปลาขยงอันนี้ ดิวดิ ตึกแล้วตึกแล้ว
ติงแล้วติงแล้ว ตึกแล้วตึกแล้วตึกโอ
นี่โอ้ยโอ้
้
ยออกไปอีก
จะเป็นหูมอง ต่ำเนาะ
<laughs> ตัวใหญ่ทั้งนั้นเลยโดดออกไปอ่ะ
โอ้มองโดดอีหลีพี่น้องเลย
เป็นนักยิมนาสติกเปล่าไม่รู้ <laughs> เดินสูงแค่ละ
โดดกระโดดทั้งต่ำ ทั้งสูงก็บ่โดด
สองตัวเลยนะคู่เลยนะไปนะ
หลุดน้ำกันพี่น้องสิได้ตัวบ่รอบนี่ ติงบ่ติง ติงบ่ติง ติงแล้ว
หนึ่งแล้ว เอา คือแม่นรูใช่ล่ะ
ตัวน้อย
ตัวน้อยเหรอเห็นมันเป็นตัวใหญ่อยู่นะเมื่อกี้
ตัวน้อย เนี่ยช่วงปลาขึ้นเนี่ยพี่น้องเนี่ยฟ้าว
วางโดนมาได้
เดี๋ยวมันหันบกขึ้นมันก็สิหายไปบาดนี่ ขึ้นไปนั่งถ่ายพี่น้อง ปลาขึ้นก็ต้องทนเอาพี่น้องแดดร้อน เดี๋ยวไว้ก็ต้องเข้าห่มครับ
ซื้อลมมาปักแล้ว
ตัวขาย่อไป
เหรอ
มุบปุ๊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 บเข่าบ่ เข่าอีกบ่
ดึกแล้ว
เล็กตัว
โอ้ตัวเดียว
เดียว
คือสั่นสะเทือนแรงแท้ละ คือดินแรงแท้
เกาะยังอยู่บ้าง
เกาะหูมันเนี่ย เกาะไอตัวมัดหูยอไอ้หูถุง <laughs> โอ้หัวเสียบอยู่ข้างนอกโอ้
ถึงแล้ว
อยู่ข้างนอกทั้งนั้นเลย เอาล่วงเลย
โอ้ไปแปะพี่น้องเลย ถึงอยู่
หัวเสียบอยู่ข้างนอก
เดี๋ยวไปหาตัวนั้นไกล โอ้ยลม
<laughs> ดึกดึกดึก
บ่โดด
โอ้นี่ไง ปลายนี่มันเต้นอะ
ไปแปบ
ปลายแปะมันเต้นอะก็เลย ยอสั่นสะเทือนเลย
จุ๊บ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 พี่น้องเอ้ย
อืม
มารุ่นนี่นะรุ่นใหญ่ๆโลดรุ่นซัมปะทูโลด ไปแปบนี่
มีแต่ลูกมันน่ะ หลาย มาแล้วมาแล้ว นี่ เหลือแค่นี้
ตัวเดียว
<laughs> นู่น
จริงๆคือไปแปบมันแหละ
ใช่หัวสั่นดูนะเห็นไหม ติดเสียบหัวไม่รู้มาเลย มาแล้วนึง
ตัวเดียว
มาพร้อมกับไอ้แปบ
สามตัว
แปบหัวเสียบลวงไปแล้ว
แปบหน่อย
ไอ้แปบน้อยหลายได้ปะเนี่ย <laughs> นอนมา
นอนมา ตะเพียนทองครับผม
ขี้เกียจเดิน
ปวนปุกลุกอยู่
โอ้นอนมาอีกอะ
บ่ติงบ่หยังเลย เริ่มมาทีละตัวแล้วครับบานนี้ เก็บไป พอได้ไปเฮ็ดปลาแห้ง แดดก็ฮ้อนพี่น้องเอ้ย โดดบ่ ป่า <laughs> ตึกแล้วตึกแล้วตึกแล้วอีแป๊บอีแป๊บ
ดึงแล้วดึงแล้ว
มาอีกแล้วพี่น้องไปอีแป๊บ เห็นว่าเป็นฝูง คือฝูงที่ไปยก นำเขาไม่เนาะที่ไข่พี่น้องนะ ปุ่มละโล2
ยก
โลนะ
ยกมาขึ้นเลยนะ
ยกบ่คืนนะ
ถ้ารุ่นนี้เด้
ไงครับ
ถ้ารุ่นนี้ล้วนๆมาเป็นปุ่มกันแล้วก็ยกมาขึ้นแทะ
งานมันนี่พี่น้องเอ้ยคิดว่าสิบ่ได้ปลาครับผม มาละคืนปุ่มเดียวแล้วพี่น้องช่วงนั้นละ ก็ได้ประมาณ2 โลอยู่ครับปลาครับ
ตัวงามเนี่ย
โอ้ตัวงามพี่น้อง นี่ครับจนไว้แดดฮ้อนแห้งครับยังนั่งไป สิบูบเอาพี่น้องกลับดีกว่า มันฮ้อนครับทั้งปวดหลังนะพี่น้องแล้วโอ้ยตัวปลามันซ่อนครับพี่น้อง เฮ็ดไป แห้งคือเก่าพี่น้องปลาแห้งครับแดดดีๆแบบนี้พี่น้อง เฮ็ดปลาแห้งครับ เปิดแห้งพี่น้อง เดี๋ยวพอกันคลิปหน้าครับจังไดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ครับโชคดีทุกผู้ทุกคนครับผม